ห้เราทุกทุกคนศึกษาและปฏิบัติโดยการไม่ตอกย้ำตัวเองไม่ตอกย้ำผู้อื่นการไม่ตอกย้ำตัวเองและผู้อื่นเพราะคนเรายังผิดได้เสมอหรือว่ายังถูกได้เสมอฉะนั้นเราจะไปสุดโต่งในเรื่องผิดถูกไม่ได้ท่นั้นจึงไม่ให้มีการตอกย้ำในพฤติกรรมที่กำลังประพฤติอยู่ไม่ว่าสิ่งที่ไม่เหมาะสมหรือว่าเหมาะสมกับเรา จะไม่เหมาะสมกับเราก็ตามเพราะว่าที่ยิ่งเราไปตอกย้ำถ้าเกิดเราไปยึดติดยึดติดสิ่งที่มันจะเปลี่ยนแปลงไม่มีใครดีอย่างนั้นตลอดหรือว่าร้ายอย่างนั้นตลอดพฤติรกรรมอารมณ์ความรู้สึกของพกรทมเนี่ยคนเราเปลี่ยนแปลงได้เมื่อมีสิมาเปลี่ยนแปลงใจมาเปลี่ยนแปลงอารมณ์หรือว่าความรู้สึกสภาพสังคมสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่เปลี่ยนแปลงคนเราเปลี่ยนแปลงได้เสมอเพียงแต่ว่าเราอย่าไปขวาง จะไปขวางความเปลี่ยนแปลงเพราะตัวอย่างที่เราไปขวางความเปลี่ยนแปลงเนี่ยแต่ไม่เราทุกหนักทุกหนักเพราะว่าไปบังนะกำบังไว้ไปทํากำบังไว้เขาเรียกำกำบังกำบังที่หมายความว่าทุกอย่างมันจะผ่านไปแต่เราไม่มันผ่านหมายความว่าเราไปตอกย้ําการยึดติดตอกย้าพฤติกรรมเดิมๆซึ่งคนเราเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราไม่ต้องไปตอกย้ํา ไม่ต้องไปตกย้าเพราะว่าคนเราจะดีก็ดีอยู่แล้วจะไม่ดีก็ไม่ดีอยู่แล้วแต่ว่าดีก็เปลี่ยนแปลงเป็นดีขึ้นได้หรือว่าไม่ดีเปลี่ยนแปลงเป็นดีก็ได้หรือว่าอาจจะไม่ดีกว่าเดิมก็ได้แต่สุดสดแล้วมันก็ต้องกลับมาคืนสุภาพเดิมคือไม่ดีไม่ร้ายนะไม่ดีไม่ร้ายคือคนเราจะต้องอยู่เป็นกลางความดีก็ไม่ยึดติดความชั่วก็ไม่ประทําแต่ให้คนเราเป็นคนดีดังเดิม กนะ็เรียกว่าดีแบบปล่อยวางกอนเราไม่เคยปล่อยวางสิ่งที่ทําไม่เคยปล่อยวางสิ่งที่ปพ้อเพ้ดเพราะว่ายึดถือว่าเป็นตัวเราของเราก็จะเกิดความดีใจเสียใจสุขทุกข์ชอบไม่ชอบพอใจไม่พอ,จพอ,จพอใจอยู่ในวังวนแห่งการตอกย้ําซึ่งไม่มีผลดีกับตัวเราเองและผู้อื่นเราทุกตอกย้ําเราก็ไม่ชอบนะเราคนอื่นตอกย้ําเราไม่ชอบเพราะว่าทุกครั้งที่เกิดการตอกย้ำหมายความว่ามันจะเกิดความกัดแย้งขึ้นมาในใจ เกิดความผืนใจผือนอารมณ์และผืนความรู้สึกซึ่งคนเราถ้าถูกฝืนบ่อยๆมากๆนานๆเข้าจะเครียดกดดันเก็บกดก็จะเป็นเหตุให้เกิดโทสะโมหะโทพะเกิดความแค้นเคืองหงุหดหงิดลำคาญเกิดความขาดสตดิและเสียสมาธิได้เพราะว่าทุกคนมีมีกิจจำกัดในเรื่องของการถูกตอกย้ำและการรับสภาพที่เป็นอยู่เมื่อถึงจุดจหนึ่งคนเราต้องคลายออก ถ้าเราไม่คลายออกมันจะแตกมันจะตูมขึ้นมามันจะระเบิดขึ้นมามันจะเวียงขึ้นมาเขาเรียนะกมันเสียสูนยนก็เลยไม่ต้องตอกย้ำไว้ก่อนยิ่งคนมีคนรักนะอย่าไปตอกย้ำในคำพูดพฤติกรรมิพรรมเรานิสัยถ้าแท้สันดานนี่เปลี่ยนแปลงกันได้แต่จะช้าหรือเร็วจะมากหรือน้อยก็อย่าไปหวังผลทั้งหมดนะแค่ไหนก็แค่นั้นอย่างไรก็อย่างนั้นอย่าได้ไปเร่งรีบเร่งร,ร,ร้อนหรือฝืน ให้เราใจเย็นๆสงบสงบนิ่งๆทีๆ่กลายเปนลายไปเรื่อยๆเมื่อไม่มีการตอบย้ำทุกอย่างก็จะดีขึ้นเรื่อยๆทุกอารมณ์ทุกความรู้สึกทุกการเคลื่อนไหวขอเพียงให้เย็นไว้ก่อนนะโยมเมื่อเราเย็นไว้ก่อนนะโยมเย็นไว้ก่อนนะเพื่อนเย็นไว้ก่อนนะเมื่อเราเย็นแล้วอะไรๆก็จะคี่กลายผปินลายไปในทางที่ดีขึ้นนะที่สำคัญจะไปตอบย้ำตัวเราเองคนเราชอบตอบย้ำตัวเองเรื่องครรมวิกชาจตอบย้ำคนอื่นเรื่องกิเลสซึ่งมันไม่ดี ทุกคนต้องให้อภัยเข้าใจกันแล้วก็ให้อโหสิซึ่งกันและกันซึ่งเป็นทางออกที่ทุกคนออกได้ไม่ใช่ทางออกของตัวเองทางออกของคนอื่นแต่ทุกคนสามารถที่จะออกมีทางออกมีทางที่จะขี้คายผลการทุกคนมีทางรอดเหมือนกันไม่ใช่ว่าเรารอดคนเดียวแล้วคนอื่นติดกับดักอยู่ไม่ใช่ทุกคนต้องรอดวิธีที่จะทำให้ทุกคนรอดก็คืออยาอตอกย้ำซึ่งกันและกันทุกคนจะได้เป็นมิตรเป็นเพื่อน เป็นคนที่มองด้วยเมตตาคำพูดที่เมตตาการกระทบเมตตา,ดไ,ดมตาไม่เบียดเบียนไม่อิจฉาไม่ไดั้อยาซึ่งกันและกันไม่ขัดแย้งกันเรื่ององการงานผลประโยชน์และความคิดเห็นเพราะว่าไม่มีการตอกย้ำยึดติดในสิ่งที่จะได้จะมีจเป็หรือว่าสูญเสียรหรือพัดพลากหรือว่าจะไม่ได้ไม่มีเป็นเพราะถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาอะไรก็เกิดขึ้นได้อะไรก็เปลี่ยนแปลงได้ในโลกที่เราอาศัยอยู่ในสังคมในงานที่เราทําอยู่ในชั้นเรียนที่เราศึกษาอยู่ ขอเพียงให้เราจะเย็นๆย็นะทุกอย่างก็จะสว่างความสว่างทําเนเรามองเห็นความเป็นจริงที่จะตัดสินใจคิดพูดไม่ผิดพลาดฉะนั้นให้ทุกคนขี้กายผ่อนคลายไว้ก่อนเนาะเย็นเย็นสบายสบายาทุกอย่างก็จะดีเองเนะย็นเองผงใส่เองให้ทุกคนขี้กายผ่อนคลายไว้ดีๆเนาะไม่ต้องตอกยำ้ำได้อาโฮสิอาโฮสิอาโฮสิกันดูทุกทุกคนไม่ต้องตอกยำ้ำนะพยายามบอกตัวเองวนะ่า คนรอบข้างสมอว่าไม่ต้องตกย้ำเพราะว่าอารมณ์ทั้ง IQ EQ MQ กีก็เปลีป่ยนแปลงได้หมดก็เพียงแต่ให้เราจะเย็นๆให้เราอย่าไปตอย้ำมันก็จะเป็นของมันเองโดยธรรมชาติที่ดีอยู่แล้วถ้าเราไปตอย้ำก็จะเป็นซะเองหาเรื่องนะหาแสหาเรื่องก่อกวนสร้างปัญหาไปเองซึ่งมันไม่ดีเราอย่าเป็นตัวปัญหาให้เราคี้ขาดขีคลายอาสีก็จะเย็นๆนิ่งๆไวนะ้พยายามสงบระงับดับใจไว้ก่อนนะ ที่ขาดผลการกันทุกคนนะสุข,ขังเสติไม่ต้องตกย้ำดีดนะ